สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your friend is a doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะกลับมาอัปเดตถึงสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสนะครับ เหมือนเคยนะ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์มีคลิปพิเศษเอาไว้ตอนบ่ายนะครับ เพื่อนๆ ใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <coughs> เป็นผมเล่นเพลงนะครับคลาสสิกนะ ได้มาจาก โน้ตกีตาร์ ดอท คอม เช่นเคยนะครับ ก็เป็นเพลงคนละภพนะ เพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องทวิภพนะครับ ผม ชอบโดยส่วนตัวนะวันนั้นฟังๆอยู่แล้วก็เออคุยกับอาจารย์นะ ว่าอยากได้เพลงนี้จังนะอาจารย์อริทัศน์ท่านก็แกะมาเป็นแท็บเป็นแท็บนะเป็นแท็บกีตาร์มาให้นะครับก็ได้เล่นไปเมื่อวานนี้เพื่อนๆได้ฟังไปนะครับ ก็ลองไปฟังดู วันนี้มีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตถึงเรื่อง ที่ประเทศเวียดนามด้วยนะ แล้วก็มีเกิดเรื่องใหม่แหละที่ออสเตรเลียนะครับ ก็โควิด สิบเก้า เนี่ย ไม่เลิกง่ายๆนะครับ ที่ออสเตรเลียก็เกิดเรื่องนะ แล้วก็จะพูดถึงสายพันธุ์ของไวรัสให้ฟังด้วยนะ ว่าตอนนี้ไวรัสที่คุยกันว่ากลายพันธุ์กลายพันธุ์เนี่ย เขาเป็นยังไงกันแน่นี่วันนี้จะเล่าให้ฟังนะ เอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะ เอาเรื่องที่เวียดนามก่อนเลยนะมะนะเอาเรื่องเวียดนามก่อนแล้วกันนะครับ เวียดนามเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้รวมสะสมในเวียดนามเนี่ยหกร้อยยี่สิบคนนะครับหกร้อยยี่สิบคนมีเสียชีวิตหกคนแล้วนะครับสะสมนะจากเดิมเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆมามีสองคนแรกนะแล้วก็มาติดแล้วก็มาติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มนะตอนนี้รวมหกคนนะผมเอากราฟนะครับที่เวียดนามให้ดูนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเวียดนามเนี่ยเคยเป็นประเทศที่สงบมากๆนะครับ จนตอนนี้กราฟ ชัน ชันขึ้นไปอย่างนี้เลยน่ากลัวมากนะครับแล้วก็การระบาดรอบเนี้ยนะเดี๋ยวจะพูดถึงสายพันธุ์ให้ฟังด้วยนะเป็นการจะเป็นการระบาดที่รวดเร็วกว่าสมัยก่อนที่ระบาด มากๆเลยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยต้องระมัดระวังนะถ้ามีการระบาดรอบนี้อีกรอบนึงเนี่ยผมเชื่อว่าคนอดตายกันอีกเยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ นอกจากพวกเราเองนะพวกเราเองต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะมี physical distancing ด้วยนะครับต้องกลับมารื้อฟื้นให้ดีนะครับ นะแล้วก็ช่วยกันนะ บอกรัฐบาลนะด้วยความสุภาพนะครับว่าอย่าเปิดประเทศอย่าเพิ่งเปิดประเทศนะครับถ้าเราไปเปิดรับคนนอกมามากๆเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆเลยนะครับที่จะรับเชื้อสายพันธุ์นี้เข้ามานะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ New case นะครับเมื่อวานเนี่ยก็สี่สิบกว่าคนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะมีวันหนึ่งเกือบห้าสิบคนแล้วก็ลดลงมาสามสิบกว่าคนและเมื่อวานล่าสุดเนี่ย New case เกือบสี่สิบคนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเวียดนามนะ ที่ออสเตรเลียบ้างครับเพื่อนๆครับออสเตรเลียประกาศใช้ภาวะภัยพิบัตินะฮะเคอร์ฟิวเมลเบิร์นนะครับหลังพบเคสลึกลับนะอันนี้ผมเอามาจาก Manager ออนไลน์นะครับมาอ่านให้ฟังนะ ก็ห้ามประชาชนในเมลเบิร์นออกจากบ้านยามวิกาลนะครับ เดี๋ยวผมสรุปเนื้อข่าวให้ฟังนะ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช้มาตรการ Lockdown ระดับสี่เนี่ยนะครับเป็นเวลานานหกสัปดาห์นะรัฐวิกตอเรียเสี่ยงที่จะต้องใช้มาตรการ Lockdown ระดับสามนานถึงหกเดือนนะโดยที่ไม่สามารถควบคุมการระบาดได้นะครับอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มภาระภาระหนักให้ระบบบริการสุขภาพนะครับ ภายใต้มาตรการ Lockdown ระดับสี่คืออะไรนะครับ Lockdown ระดับสี่เนี่ยประชาชนไม่สามารถเดินทางออกนอกรัศมีห้ากิโลเมตรจากบ้านได้นะครับ และออกจากบ้านได้วันละหนึ่งชั่วโมงนะแต่ละครอบครัวจะมีเพียงคนเดียวที่ออกไปซื้อของได้วันละครั้งนะ และเฉพาะเมลเบิร์นนะครับบังคับใช้มาตรการเคอร์ฟิวนะครับระหว่างสองทุ่มถึงตีห้านะครับ สำหรับประกาศภาวะภัยพิบัติจะทำให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่อื่นๆมีอำนาจมากขึ้นนะครับและสามารถบังคับใช้กฎหมายต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ อือหือ <coughs> อันนี้คือที่ออสเตรเลียนะครับ ผมสรุปสรุปต่างประเทศให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะที่อเมริกานะครับสื่อไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำข่าวการประชุมแห่งชาติพรรครีพับลิกันที่จัดขึ้นปลายเดือนนี้ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับและจะมีการเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์นะลงเลือกตั้งประธานาธิบดีสมัยที่สองนะครับ โดยโฆษกบอกว่าจะ เลือกท่านขึ้นมาเพื่อป้องกันการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ นะทรัมป์ยังโจมตีคุณหมอฟาวซี่นะครับแอนโทนีฟาวซี่นะอาจารย์ที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องโคโรนาไวรัสในอเมริกานะครับ ว่าอเมริกาผู้ป่วยโควิดมากสุดในโลกคือ สี่จุดห้า ล้านคน เนื่องจากรัฐบาลกลางรัฐบาลท้องถิ่นรับมือไม่เข้มแข็งนะนั้นทรัมป์บอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับแต่เป็นเพราะมีการตรวจหาผู้ติดเชื้อมากกว่าประเทศอื่นๆอ่าอันนี้ก็จริงนะมันมีการตรวจมากจริงๆนะครับแต่แต่ผมผมว่าอ่าไม่เข้มแข็งอันนี้ก็อาจจะจริงเหมือนกันนะเพราะว่าเพิ่งมาเริ่มเห็นใส่หน้ากากช่วงหลังๆนี้เองนะครับ ที่ เยรูซาเล็มบ้างอิสราเอลหลายพันคนประท้วงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันลาออกนะครับเนื่องจากจัดการวิกฤตโคโรนาไวรัสไม่ได้เลยนะครับ เมื่อวานจีนส่งเจ้าหน้าที่เจ็ดคนไปฮ่องกงนะครับนะ ก็เพื่อจะไปหยุดยั้งการระบาดรอบสามในฮ่องกงนะครับที่อังกฤษนะครับ ที่อังกฤษนะครับสหภาพครูและนักวิทยาศาสตร์ในอังกฤษเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรียืนยันว่าถ้าการเปิดโรงเรียนในช่วงเดือนนี้ต้องปลอดภัยจริงๆนะแล้วก็แนะนำให้ปิดผับนะครับอย่าให้เปิดนะครับนะ อันนี้ก็คือ ข่าวรอบๆโลกนะเอามาสรุปสรุปสั้นๆให้ฟังนะทีนี้พูดเรื่องสายพันธุ์ไวรัสให้ฟังพอดีเมื่อวานผมเปิด เฟซบุ๊กของท่านอาจารย์ยงผู้วรวรรณนะครับก็พูดถึงสายพันธุ์ของไวรัสนะเลยเอามารูปนี้เป็นรูปวาดมือของท่านอาจารย์ยงด้วยเอามาติดให้เพื่อนๆดูนะครับ อาจารย์บอกว่า ลงบันทึกไว้นะครับวันที่สองสิงหาคมนี้เองนะครับ วิวัฒนาการของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยอยากทำความเข้าใจและช่วยเผยแพร่ให้ถูกต้องนะการแยกสายพันธุ์ไวรัสเกิดจากวิวัฒนาการของเชื้อตามรูปนะครับที่เขียนให้ดูนะอาจารย์วาดไว้นะ อาจารย์บอกว่าไวรัสตอนเริ่มต้นจากจีนเนี่ยมีสองสายพันธุ์นะครับคือ S นะครับกับ L นะ S ย่อมาจากซีรีนนะครับและ L ย่อมาจากลิวซีนนะครับ สายพันธุ์ L เนี่ยแพร่กระจายลูกหลานได้มากกว่านะ นะได้มากกว่า S นะครับโดยเฉพาะเมื่อออกนอกจีนนะไปถึงยุโรปนะ L เนี่ยนะครับเป็นตัวกระจายนะครับ สายพันธุ์ L ออกลูกหลานเป็นสายพันธุ์ G และสายพันธุ์ V นะครับ G คือไกลซีน V คือวาลีนนะครับนะ อันนี้เป็นชื่อกรดอะมิโนนะครับนะสายพันธุ์ G แพร่กระจายได้ง่ายนะครับเหตุที่ทำไมแพร่เร็วๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าสายพันธุ์ G เนี่ยแพร่ได้ง่ายนะครับตามหลักวิวัฒนาการนะครับและยังแตกพันธุ์ออกเป็น G G เนี่ยเป็น จี อาร์ กับ จี เอช นะครับนะครับแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็บอกสายพันธุ์ G เนี่ยมันแพร่ง่ายเร็วนะส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ตาม เยื่อบุในโพรงจมูกเนี่ยนะ นะครับตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ G ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจารย์บอกย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยนะ เมื่อระลอกแรกที่ที่มาเนี่ยนะครับ สายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยรอบแรกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ S นะครับนะแต่ขณะนี้เนี่ยคนที่อยู่ใน state quarantine ที่กลับมาอยู่ในประเทศไทยทุกคนเนี่ยเจอว่าเป็นสายพันธุ์ G เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วสายพันธุ์ G เนี่ยผมขยายความต่อนิดนึงว่าสายพันธุ์ G มันทำไมเหรอนะ สายพันธุ์ G เนี่ยนะเป็นสายพันธุ์ที่แพร่ได้รวดเร็วครับแล้วก็ติดอยู่ที่บริเวณโพรงจมูกไซนัสและลำคอนะทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยมีไวรัสสะสมในร่างกายเนี่ยเป็นจำนวนมากนะ พอมีไวรัสเจริญเติบโตและสะสมไปจำนวนมากก็ทำให้ไวรัสอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้นานขึ้นนะครับและก็ทำให้ คนที่ติดเชื้อสายพันธุ์ G เนี่ยสามารถที่จะแพร่เชื้อได้มากกว่าเร็วกว่านะสายพันธุ์อื่นๆนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของสายพันธุ์ G นะครับ แต่สายพันธุ์ G เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดอาการหนักกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับก็คือความหนักของโรคเนี่ยพอๆกันนะ นะครับ ก็ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะว่าไวรัสเขาก็วิวัฒนาการนะครับพวกเราก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะ ผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับเพราะว่า คนที่มีปัญหาจากไวรัสเนี่ยเอาเอาในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาจากโรคตอนนี้นะ แต่มีปัญหาแน่นอนด้านเศรษฐกิจนะครับก็ขอให้ท่านประหยัดอดออมนะลดรายจ่ายลงนะใช้จ่ายให้ประหยัดเอาไว้นะ เตรียมตัวนะว่าอาจจะมีระลอกอื่นตามมาหรือเปล่านะก็หวังว่าจะไม่มีนะครับแต่ว่าถ้ามีพวกเราต้องเตรียมพร้อมนะในช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราจะต้อง ใช้เงินให้ประหยัดเก็บเงินเก็บทองไว้นะ ให้มากที่สุดนะเผื่อยามฉุกเฉินอย่างที่ผมเคยบอกเรื่องแผนการเงินไว้ครับเพื่อนๆเก็บไว้ให้ใช้ได้อย่างน้อยน้อยหกเดือนนะคิดที่รายจ่ายนะครับเพื่อนๆมีรายจ่ายเดือนละเท่าไหร่เก็บเงินก้อนนั้นไว้ไว้ฝากไว้นิ่งๆในแบงค์นะธนาคารอย่าเยิกมาใช้นะจะเป็นสิ่งที่เราปลอดภัยที่สุดนะครับ ในช่วงวิกฤตยามนี้นะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกท่านนะ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ